เปาอ่ะกล้องนั้น record ยัง
Record ยัง
อุ้ยมึงฉันว่าเราลืม record ค่ะ
เอาเราทีนี้เราเฮ้ยเอาจริงเหมือนอยู่นะ
เหมือนอะไร
หินเหล็กไฟ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการน้ำเดินหน้าค่ะแล้ววันนี้นะคะเนื่องในวันตรุษจีนซึ่งก็เลยมาแล้ว1วันนะคะแต่ใดๆก็ขอโทษด้วยที่คลิปออกช้านะคะตรุษจีนแบบนี้เราจะมาแจกซอง
น้ำเดินหน้า โอเค ครับผม ก็คือที่อื่นเขาก็ได้ซองแล้วบริษัทอื่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เห็นว่าทีมงานดูแบบเพิ่งเริ่มมาทำงานร่วมกันน้ำดีเราก็มีซองเหมือนกันแต่ซองของเราก็จะพิเศษกว่าคนอื่น่
ใช
เป็นยังไงลองอธิบาย
ก็คือซองจะเป็น mission card นะคะชื่อเกมว่า
ครับ ซองนี้มีงานเข้าครับ
ซองนี้มีงานเข้านะคะแต่ละซองนะคะจะมี mission card ซึ่ง mission card จะทำให้วันนี้อาจจะมีคนเป็นเบและอาจจะมีคนเป็น
ครับ
CEO คนต่อไปซึ่ง CEO แน่นอนว่าก็มีสิทธิ์สั่งการใครก็ได้ให้ทำอะไรก็ได้แต่ละเกมเอาแฟร์ด้วยความแฟร์คุณนีน่าจะเป็นคนใส่ mission ด้านใน
ครับผม
จริงๆและคุณหัสมนัสรหัสจะเป็นคนติดเลขซึ่งเราไม่รู้เลยว่าข้างในคือเลขอะไร
ถึงเราทำงานด้วยกันนะครับแต่เราก็แอบมีความแฝงบางอย่างไว้เป็น mission
แล้วเดี๋ยวเราต้องไปให้ทีมงานที่ไหนครับ
ที่ชั้น3ค่ะตอนนี้ทีมงานยังไม่รู้เรื่องอะไรกำลังเตรียมห้องจัดไฟแบบงงๆว่ากำลังจะทำอะไรกัน
ใช่ครับ หลายๆคนก็คิดว่าโอ้เราสองคนแจกเงินแล้วยังไงก็เงินแล้วเป็น
ได้เลย
mission แจกเงินแน่นอนแต่ดูแต่รู้กันเลยว่าแจกอะไร
ได้รู้กัน
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนดีกว่า
ว่า
ไป
สวัสดีนะคะแฟนบ้านน้ำดีทุกคนนะคะมือทางการไปไม่โอเคเลยอ่ะ
ไม่โอเคคือ อ่ะว่ามามันมีอะไรวันนี้
ตรุษจีนตรุษจีนใจเราก็มีซองแดงมาแจกถึงแม้ว่าเราจะออนช้าไป1วันก็ตามหรืออาจจะ2วันไม่ได้กดดันคนตัดต่อแต่ก็จะได้ดูช้าดูเร็วก็นี่แหละ
ใช่ครับ จะ 4วัน
แต่ให้รู้ไว้ว่าถ่ายวันตรุษจีน
<laughs> ชื่อเกมว่า
ซองนี้มีงานเข้าค่ะ
โอเค
ตาบ้า ก็อยากให้ของขวัญเป็นเพื่อนร่วมงานเนาะซองนี้มีงานเข้าแต่ละซองนะคะจะมี mission card อยู่ที่ว่าวันนี้คุณจะโชคดีเพียงใดจะมีคนได้เป็นเบและจะมีคนได้เป็น CEO
ซองเราก็จะมีประมาณนี้นะครับประมาณนี้กล้องไหนกล้องนี้นะครับ
กล้องนี้นะคะ
กล้องไหนกล้องนี้นะครับกล้องไหนกล้องนี้นะครับกล้องไหนกล้องห้วยไร่นะครับ
เริ่มจากน้องที่อายุน้อยสุดก่อน welcome น้องจูนนะคะหยิบค่ะ
น้องจูนเบอร์4คุณมีตัวเลือกแค่นี้ จับคุณที่ไม่มีตัวเลือกเลยของคุณนะครับของคุณไอซ์นะครับ เอาตากล้องอีกคนนึง
ดูตากล้องอีกคนนึงก่อน
กล้องครับวางกล้องก่อนเลยไปกล้องหมุนกล้องเองค่ะ
ถ่ายกันเองถ่ายกันเอง
มา
君の虜になってしまえばきっと。
โอเคทีนี้เราก็จะรู้แล้วนะว่าในนี้มีอะไรอาจจะเป็นเงินก็ได้นะใครจะไปรู้ในนี้อ่างเปาอ่ะกล้องนั้น record ยัง
Record ยัง
มึงอุ้ยมึง
ไม่
ฉันว่าเราลืม record ค่ะ
เอาเราคือนี้เรา คือเปิดเนี่ยคือง่ายไปเรารู้แล้วว่าเราได้เบอร์อะไรกันอยู่แล้วใช่ป่ะมี8คนเราจะจับคู่ปล่อยยิงฉุบกันก่อนหาคนแพ้คนชนะก่อนมาพร้อมนะ1 2 3 3 3โอเคผมผู้ชนะผมเลือกก่อน
ได้ค่ะ
ก็คือซองนี้นะครับจะเป็นซองเขาตั้งชื่อของเขาเอง
สุ่มเอยใจ
ตั้งชื่อตอนไหนวะไม่ต้องรู้หรอก
ผมดูก่อนนะ มีโอกาสได้จับใช่ไหมอ่ะให้ซองที่4สลับกับซองที่6ใครครับของใครครับ4กับ6คือของน้องจูนกับของเกอร์ตากล้องนะครับ พี่เต้ชนะให้พี่เต้จับ สุ่มแล้วสุ่มอีกฮะ
ไปทำเลยค่ะ ให้ซองที่1สลับกับซองที่3ค่ะกูก็ลืมไปแล้วว่ากูพิมพ์อะไร
ก็เป็นของคุณแพรคุณนีน่าเอาจริงๆชื่อมันมีอุปสรรคต่อการทำงานเรามากนะ
เปียน่าค่ะ
คู่ต่อไป
ช่างภาพก็สลับกัน
น้องหกนะ
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนี้หมดเลยปะวะ
เฮ้ย
ฝั่งเนี้ย
มันเป็นธรรมดาคนมันมีดวง
ให้ซองที่8สลับกับซองที่5
เอาไปเลย โอ้
มันต้องจับแต่แรกจับไอ้นี้เลยก็ได้
อันสุดท้ายก็คือให้ตากล้อง
ช่างภาพค่ะ ยันยินยาว
เห็นนะรู้อยู่แล้วว่าจะออก
ซองที่2สลับกับซองที่7ค่ะ
โอเค ก็เป็นการสลับกันแล้วเนาะโอเคตอนนี้ทุกคนนะครับก็ได้สลับซองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเรามาเริ่มเปิดซองกันทีละคนดีกว่า
น่ากลัวว่ะ
อะไรอ่ะ
พูดเสียงสิริทั้งวัน อะไรของมึง
ค่ะ
สำหรับซองจดหมายนี้ ก็ ทำเสียงสิริ
ยังไงวะ
พูดเสียงสิริทั้งวัน
เลย
มึงก็ต้องพูดแบบนี้ทั้งวัน
โอเคนะครับผมก็เป็นคนที่ได้เบอร์2นะครับเบอร์2นี้นะ เลี้ยงชานมทั้งทีม อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่า easy สำหรับผมมากใน challenge แค่เลี้ยงชานมเดี๋ยวสั่งเลยต่อไปเบอร์3เลยใครได้เบอร์3ครับ
ถามอยู่ที่ใครอ๋อ
คุณนีน่า
โทนี่
君の虜にな
อะไร อ่านด้วย
กูเลย เพลงนี้ฉันต้องเต้น
เอาดิ ลองไม่ได้คุณได้โจทย์คุณจะมาอย่างนี้ไม่ได้ ก็คือถ้าใครเปิดเพลงนี้มาคนคนนี้จะต้องเต้นไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนหรืออะไรอย่างไรก็แล้วแต่
ช่วยส่งลิงก์เข้ากลุ่มไลน์ด้วย
เฮ้ยรับบท CEO
มึงเป็นใครไม่เป็นเป็นอีเกอร์
สั่งอะไรใครก็ได้แบบไม่เสียเงิน
CEO คะ
สบายโอเค
รับน้ำไหมคะคุณ CEO กดเจลได้นะคะ
ผมไม่ชอบคนประจบเดี๋ยวคุณจะต้องเต้น
อยู่ข้างยังมันตีตีตี
อ้าว
ไปค่ะ เบอร์5ค่ะมาค่ะมาค่ะ
เบอร์ห้าคือใครโอเค
นี่ไอ้
ใครพี่แบงค์
เกอร์ใส่เสียงเองด้วยไม่ต้องทำ
นะ ห้ามใช้มือข้างฮะข้างถนัดหนึ่งข้าง
เบอร์6น้องจูน
ใส่พร็อพที่เตรียมให้ห้าม
รออันนี้มานานมากนะ
มาอันดับแรกเป็นอะไรแว่น
แว่นตาสีแดงรูปหัวใจ ตรุษจีน นี่นะคะ
ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่สภาพเป็นไง
ตัวนี้ 250 บาทค่ะ F ได้เลยนะคะเราต้องเผื่อว่าเรามีหลายไซส์เนาะแพรก็เลยต้องเตรียม กระโปรงทรงพีนักศึกษา และความพีค
โอ้ถ้าเป็นกูทำไงเนี่ย
วิกผมสีเทาค่ะ ให้กูเป็นคนเตรียมของอ่ะมันก็ต้องเจอประมาณนี้แหละ
CEO อยากลองมีผมดู
CEO สั่งได้
ได้ เฮ้ยเอาจริงเหมือนอยู่นะ
เหมือนอะไร
หินเหล็กไฟ
บังนี่อย่าบังรู้มุมกล้องหรือเปล่า
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
แต่จริงเกอร์ก็ช่วยน้องได้นะพอน้องมาวันแรก ให้น้องถอดวิกออกดีกว่า
ได้
แต่วิกเนี่ยให้แพลวใส่ แล้วไม่ได้ใส่ธรรมดานะให้ใส่กลับด้าน เป็น CEO ใบผม
โอเคไหมครับ
ปิดหน้า
ปิดหน้าผมให้คุณใส่ปิดหน้าอย่างนี้
มันจะเดินยังไง
ว่าไงของไอ้ว่าไงเป็นเบสจิปาถะทั้งวัน เปิดได้เลยนะครับพี่
ไม่ได้ขออนุญาตแหวก
ก็นั่งพื้นไปสิจ๊ะทั้งวัน
เอาก็ลูกออกจากเก้าอี้ไปสิจ๊ะ
ก็ลุกสิครับคุณนั่งพื้นครับ
ก็นั่งพื้นไปเลยสิจ๊ะ
คุณไม่มีเก้าอี้นะครับครับ
ก็หมดสิทธิ์ที่จะนั่งเก้าอี้
ได้
ได้ ก็นั่งพื้นไปเลย
ใครทำกับพี่ผมแบบนี้
ใครทำวะ
ไปกินข้าวกันค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราซื้อมากินที่ดีกว่าเรามีอะไรอ่ะเรามีเบฟไม่ใช่หรอซีโอไม่สั่งหรอ
อุ้ย
ไม่รู้เป็น CEO เพราะอะไรเป็น CEO ทำไมเพราะสั่งเวลาใช้มันไปซื้อข้าวกูก็ต้องไปถ่าย ไม่ใช่เงินเรา
เรียบร้อยนะครับตามชาไข่มุกนะครับ
ไม่น่า
ผมได้รับภารกิจนี้แล้วผมเลี้ยงทีมนะครับวันนี้
ป้าคะเอาหมูน้ำตกค่ะสวยไหมคะป้า
สวยค่ะ
เอาเต้น
รถอย่ามากนะ
นี่นะครับสำหรับชาไข่มุกนะครับที่ผมได้โจทย์ว่าเลี้ยงทั้งทีมนะครับดูแขนดิแขนยังสั่นนะแต่ไม่เป็นไรเพื่อทีมผมทำได้สบายมาก
เราเสียเงินหายป้า
ถามความรู้สึกคนนู้นหน่อยครับเขามีแขนเดียวเขาเป็นไงบ้าง
อ่ะต่อนี่ไงกึ๊บนี่ไง
อีก500 เมตรเลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้า
ข้าวเรามาแล้ว นี่มาจากอะไรบ้างครับ
มาปลูกข้าวอยู่
เมื่อกี้เราก็ทำ challenge กันไปเรียบร้อยแล้วเนาะแต่มันยังมี special อีกอันนึง
ใช่ค่ะ
คุณแพรอธิบายครับ
ในซองของคุณทุกคนจะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มี mission พิเศษ
ให้ทุกคนแกะซองฉีกดูได้เลยครับ
มันต้องมีสักคนอีก
มี
อ้าว
ยึดตำแหน่ง CEO แลกซองกับอดีต CEO ทุกคนคือเบ้ของคุณ
ตอนนี้เขาก็เป็น CEO แล้วไงเขาสามารถสั่งเราทำอะไรก็ได้ใครที่สั่งอะไรเขาไปทำอะไรเขาไปเขามีสิทธิ์
แพลโมโหแทนไอมาก
ยังไงครับ
ตอนที่เขาให้ไอไปซื้อของคนเดียวแพลโมโหมาก
แล้วก็ในฐานะที่วันนี้รหัสเลี้ยงชานมให้รหัสสั่งหนึ่งคำสั่ง ในฐานะที่เป็น CEO ให้แพลถอดวิกได้ก่อนนะครับ
ไปค่ะ
น่ากลัว
ไปค่ะ
ไม่ต่างกันเลย
คุณเกอร์ครับอยากสั่งอะไรสักอีกหนึ่งอย่างไหมครับอะไรก่อน
ใส่วิกเหมือนเดิม
ไอจดจำวันนี้ไว้ ไอจดจำวันนี้ไว้
ไอ้จดจำวันนี้ไว้
คนบ้านนี้เป็นไงดูเอา
นี่ก็เป็นคำสั่งของเกอร์นะครับส่วนรหัสเนาะที่ได้ข้อพิเศษสำหรับ CEO เข้ามาทุกคนคืนสภาพได้หมดยกเว้นแพลวคนเดียว
ยกเว้นแพรวคนเดียว
ทุกคนเขาคืนอิสระหมดแล้วเข้าใจไหมเป็นไงพูดเสียงปกติดีขึ้นไหม
มีความสุขมากเลยค่ะจะเป็นคนที่พูดเก่งเหมือนเดิมนะคะจากตอนแรกคือแม่งกูไม่กล้าพูดเลย
โอเคนะครับสำหรับน้ำดีเรานะครับสำหรับ EP แรกก็เป็นการเฉลิมฉลองช่วงตรุษจีนนะเป็นไงบ้างได้อั่งเปากันรู้สึกดีไหม
ปกติกูหน้าจีนมากอยู่แล้ว
รู้สึกดีมากเลย
รู้สึกดีมากโอเคเอามีอะไรอยากจะฝากไหมครับเอาเพลงมาอีกแล้วเร็วเร็ว
ตรุษจีนปีนี้นะคะก็ดีใจที่ได้มาเล่นเกมกับทุกคน
ครับผม
รายการน้ำเดินหน้าของเราวันนี้ก็ต้องซินเจียยุอีซินีหัวชัยกับผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะขอบคุณมาก ฝากติดตามรายการน้ำเดินหน้าของเราด้วยนะคะซึ่งจะออกอากาศผ่าน Channel YouTube ช่องน้ำดี Creation นะคะซึ่งก็มีแฟนเพจ Facebook NamDCreation กดติดตามกันด้วยนะคะตีดึง
มีทั้ง YouTube Facebook TikTok นะครับยังไงก็
YouTube
YouTube
Twitter
Twitter เราทำหมักแล้วเหรอ
ยังเลย
ยังอันนั้นเข้าไปโอเค Facebook นะครับแล้วก็ YouTube ฝั่งไหนฝั่งโน้น YouTube IG TikTok ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับสุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะบอกไหม
บ๊ายบายค่ะ